คืนนี้เราจะมาเล่น Fears to Fathom ซีรีส์เกมเล่าเรื่องสุดหลอนที่อิงจากเหตุการณ์จริง มาเริ่มความหลอนแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ กับตอนแรก Home Alone ตืดแล้ว Fears to Fathom episode หนึ่งนะครับ Home Alone นะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ มืดมาเลยนะครับ ก็ไม่อยากจะเอาไปโพสต์บน Reddit อ่ะ เดี๋ยวคนจะคิดว่ามันเป็นเรื่องแต่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนเลยนะครับ ยังไงก็ขอโทษกับ skill การเล่าที่ไม่ค่อยได้เรื่องด้วยนะครับ เอาเป็นว่าขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ตอนนั้นก็กลางฤดูร้อนพอดีอ่ะ พ่อแม่เราก็ไม่อยู่บ้านอ่ะ ช่วงสุดสัปดาห์นั้นอ่ะ เพราะต้องไปทำงานนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเราอยู่บ้านคนเดียวทั้ง weekend เลยอ่ะ สุดยอดไปเลยครับ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าต้องพูดถึงตรงนี้ด้วยอ่ะ คือช่วงนั้นนอนแบบมั่วมากอ่ะ นอนไม่เป็นเวลานะครับ จะนอนจะตื่นตอนไหนก็ได้อ่ะ แทบไม่มีเวลาแน่นอนเลยอะ ถึงพยายามจะปรับมาแล้วก็เหอะนะครับ นอนไม่ตรงเวลานะครับ เดี๋ยวโตช้านะครับน้อง อีดิตันอาร์ต เอาไม่ใช่ เสียงนาฬิกาปลุกนะครับ เหี้ยอย่างหลอน <laughs> ฝันหรือความจริงวะเนี่ย ตื่นครับตื่นเพื่อน ลุกดิ ลุกไงวะ ลุกไม่ได้ หันไปหานาฬิกาปลุกก่อน อยู่ไหนวะ เหี้ย หูจะระเบิด ทางขวา กดครับกด ตื่นมาตอนสองทุ่มนะครับ หลังจากที่งีบไปเมื่อเย็นนะครับ นอนยาวเลยทีเดียว ไปครับ งีบไปงีบมา สองทุ่มเลยทีเดียว เหี้ยบรรยากาศแม่งได้ <laughs> บรรยากาศมันได้นะครับ ดูนอกหน้าต่างเดี๋ยว ไม่มีอะไรนะครับ เกมหลอนหรือเราหลอน <laughs> ไม่รู้นะครับ เชี่ยมีรถปะ อะไรวะ หนังสือ อ่านได้ไหม เฮ้ย อ่านได้วะ นั่งซะหน่อยครับ ไม่มีอะไรวะ มันแค่นั่งลงมา มันซูมได้ปะ ไม่มีการบ้านครับคืนนี้ แต่ว่าก็หิวนะครับ ตื่นมาก็หิวเลยครับ ไม่มีการบ้านก็ลุกสิครับ <laughs> ไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ เปิดประตูครับ เยียดอาร์ต เปิดปิดไฟไม่ได้วะ ผมมาแล้วครับ อุ๊ย เมสเซจจากแม่นะครับ อ่านเสียหน่อย แม่กับพ่อจะกลับมาตอนเย็นวันอาทิตย์นะ เราก็ตอบกลับไปว่า แม่จะขี้ระแวงอะไรนักหนาครับ เราอายุสิบสี่แล้วนะครับ เป็นหนุ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะขอไปงีบสักแป๊บนะแม่ เราจะตื่นมาสั่งพิซซ่ากินด้วย แต่แม่บอกไม่ต้องสั่งนะครับ เมื่อเช้าแม่ทำลาซานญ่าไว้ให้แล้วนะครับ ไปหาเอาในตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นอยู่ไหนครับ น่าจะอยู่ชั้นล่างปะเฮ้ย ไปดูห้องแม่หน่อยมั้ย <laughs> จะไปดูทำไมนะ ไปดูตู้เย็นครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใครทำอะไรวะเฮีย เอ้ย อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ เปิดหน้าต่างดู อ๋อ ย่อได้วะ แอบดูซิ ก็ไม่มีนะ ทำไมบ้านมันหลอนขนาดนี้วะ เลี้ยงหมาสักตัวไหมครับ ไม่จะเปิดทุกอันทำไมล่ะ เปิดครับเปิดตู้เย็นไหนลาซานญ่าดูซิ ไหนวะอันนั้นหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะนี่นี่ลาซานญ่าเอามาครับ มันเย็นน่ะ ปิดตู้เย็นโว้ยไม่ใช่เปิดม่านปิดตู้เย็น จะย่อทำไมล่ะครับ เอาไปอุ่นครับ อ้าวเฮียใช่ไหมเออเสียงมาเสียงมาน่าใช่ อุ่นซะหน่อยครับ ถูกอันปะวะ มันไม่มีไมโครเวฟอะมันมีแต่เตาอบเฮ้ยพอยังวะ อ๋อกำลังฮีทอยู่นะครับ กำลังอุ่นอยู่รอแป๊บนะครับ หยิบช้อนรอไม่ใช่ เสร็จแล้วมั้งเสียงมันเงียบนะครับอะไรวะยัง ยังอุ่นไม่เสร็จออกมาแล้ว ออกไปไหนวะ น่ากินมากเลยครับโทรไปไหนวะเว้ยอ๋อต้องไปกินหน้าทีวีนะครับแม่ กินไปดูไปนะครับทีวีอยู่ไหนวะ มันวิ่งไม่ได้วะทำไมบ้านมันหลอนขนาดนี้วะ ทำไมบ้านหลอนขนาดนี้ครับเหี้ยมืดชิบหาย ไปกินหลังบ้านไหมอ๋อมันจะดูทีวีไปกินไป มาครับ นี่หรือเปล่าเปิดทีวีก่อน ตูด รายการอะไรวะเนี่ย นึกว่าภูเขาไฟฟูจิ แล้วไงอะนั่งเหรอ นั่งโว้ย ดูหนังผีอะ นั่งสิวะ ที่นั่งประจำมันอยู่ไหนวะ เชื่อมันหลอนจังวะ มันดูอะไรวะเนี่ย เอาเปิดสิ เอามีช่องเดียว ไม่เพลงมันหลอนจังวะ นั่งแล้วผมจะกินเลย อ๋อเดี๋ยวเราต้องก้มกินวะเฮีย ลืมไปนะครับ เปิดทีวีก่อน โอเคตุ๊ด แล้วก็มานั่งสุดยอด นั่งครับนั่ง นั่งครับน้อง แล้วก็กินไปด้วยดูไปด้วย กรวมกรวมกรำกราม แจ๊บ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 เฮียกระจกแตก มันดูหนังอะไรวะหลอนชิบหาย อีกหนึ่งอร่อยจัดลาซานญ่า เกิดอะไรขึ้น บ้านในป่านะครับ ตายแง่แง่ไหมตัวเนี้ย เฮ้ยระวังรถชน เดินไม่มองรถเลยเว้ย เล่นแต่มือถือนะครับ โอ้ยเกือบตายห่า เอาเฮียดับกินยังไม่หมดเลย เอาทีวีกูดับซะแล้ว เอามามันกลับมาที่บ้านละครเรื่องเดิมมาวะ บ้านน้อยในป่าใหญ่นะครับ แล้วกลับมาต่อยกระจกแน่นอน หรือเปล่า ไม่วะอะไรวะ มาทำอะไรของมันวะ กินใหญ่ สวบซาบสวบซาบ กินดังมากครับน้อง น้องกินให้มันหมดไปไปเออ เอากินเสร็จก็ง่วงเพิ่งตื่นมานะ <laughs> น้องเพิ่งตื่นนะครับ น้องง่วงอีกแล้วครับปิดทีวีด้วยบังไฟ ไปเก็บก่อน เมสัน โอลิเวอร์ส่งข้อความมานะครับดูไงวะ มันต้องลากทิ้งเหรอ อ๋อชามันดูได้สองอันเว้ย อ๋อ มันคุยกันนะ น่าจะเป็นเพื่อนมันนะไอโอลิเวอร์ โอลิเวอร์มันส่งข้อความมานะครับ พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านอ่ะ นายอยากจะแวะมาซะหน่อยหรือเปล่า มาเล่น Mario Kart ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะโทรชวนจอชด้วยนะครับ โอลิเวอร์บอกว่ามันไม่สัญญานะ มันอาจจะต้องไปไหนกับแนทครับ ตอนสองทุ่มมันก็บอกว่า น่าจะต้องไว้คราวหน้านะ มันมีบางอย่างต้องไปทำนะครับ แต่มันชวนเราไปที่บ้านเจสสิก้าพรุ่งนี้นะครับ แล้วไงวะ งงเลยกู ชวนเพื่อนแล้วเพื่อนไม่มานะครับ แม่จะมาชวนมาเล่น Mario Kart นะครับ ต้องล้างป่าวะ มันไม่มีเว้ย <laughs> บ้านนี้ไม่มีที่ล้างจานวะ อ๋ออยู่นี่ ซวบครับ ทิ้งแม่งไปวันนั้นนะ โอเค ต้องไปทำการบ้าน ก็เมื่อกี้บอกไม่มี <laughs> เมื่อกี้เราดูบอกไม่มีการบ้านนะครับ ตอนนี้ไม่มีการบ้านแล้ว <laughs> มันบอกต้องกลับขึ้นไปทำการบ้านนะครับ ใครเปิดประตูหลังบ้านวะเหี้ย เฮ้ย เชี่ยตกใจ ปิดดิ เชี่ย เดี๋ยวคนแอบเข้ามานะครับ เดี๋ยวโจรปล้น ไปครับ ขึ้นไปข้างบน อยู่ไหนวะ ไปทำการบ้าน เปิดไฟหน่อยบ้านบ้านเนี้ย บ้านมันหลอนจัดอะ ขึ้นครับขึ้น ใจย่อทำไมครับ ขึ้นไปครับ อุ้ย ข้อความ โอลิเวอร์ อ๋อ เราส่งไปหามัน อ๋อ เราชื่อไมล์ มันบอกขอโทษด้วยไมล์ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ อย่าลืมทำการบ้านเคมีนะ ตามสบายเลยเพื่อน ก็ว่าจะไปนอนอ่ะ หลังจากทำการบ้านเคมีเสร็จนะครับ ครับ มีเพื่อนอยู่หนึ่งคนนะครับ ชื่อโอลิเวอร์ เราชื่อไมล์ เด็กชายไมล์ ห้องนอนอยู่ไหนวะ แวะไปดูห้องแม่ไหม อยากรู้นะครับ ห้องพ่อกับห้องแม่ บ้านนี้มีห้องนอนสองหลัง เปิดหรือเปล่า เปิดได้ว่ะ เชี่ย ห้องแม่โคตรหลอน อุ๊ย แต่นี่คือห้องนอนของพ่อกับแม่นะครับ เข้ามาทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย เชี่ยหมาเห่า อ๋อ เรามีหมาด้วยเหรอวะ เราต้องให้ข้าวหมาปะวะ ไม่น่าจะต้อง จะเข้ามาทำไมวะเนี่ย ไปแล้วครับ ผมจะไปนอนแล้วครับ เอ้ย ต้องไปทำการบ้าน ปิดประตูด้วย <laughs> เป็นเด็กดื้อนะครับ ต้องปิดประตู มันมีแค่สองห้องจริงวะบ้านเนี่ย ต้องปิดปะวะ ถอยหลังเข้าห้องครับ ปิดประตูด้วย เห็นว่าการบ้าน เมื่อกี้บอกว่าไม่มีนะ อะไรของมันครับเนี่ย ทำการบ้านเร็วเราอะ รีบทำจะได้ไปนอนนะครับ อะไรวะ โอ้โห แม่งทำจนเที่ยงคืนครึ่ง ทำการบ้านถึงเที่ยงคืนเลยครับ กว่าจะทำเสร็จนะครับ โอ้ my god สองสามชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ การบ้าน นอนเถอะผมว่า การบ้านอะไรมันจะเยอะขนาดนี้เอาไปไหนวะใช่มันวาร์ปมาข้างนอกวะ อ๋อห้องมันเองนี่แหละใครส่งข้อความอีกแล้วแม่ แม่ครับ อย่านอนดึกนะลูก ไม่อยากจะฟังพอลล่าบ่นนะครับ น่าจะเป็นคุณครูหรือเปล่า หรือไม่ก็เพื่อนข้างบ้านนะครับ ไม่ก็ babysitter <laughs> นอนแล้วเว้ย นอนดิ นอนไงวะอ๋อกดคลิกนอนเลย <laughs> นอนอย่างไวยังดีนะไม่ทำการบ้าน <laughs> นึกว่ามันจะตื่นมากินแล้วก็นอนต่อ เอาเฮียเพิ่งนอนไปได้แป๊บเดียวตีหนึ่ง ต้องไปหาน้ำกินซะหน่อยนะครับแม่ ไม่ได้เตรียมไว้นะครับเฮียยังโคตรหลอน <laughs> เมื่อตื่นต้องลงไปหาน้ำกินเหรอ มันไม่เตรียมไว้ละครับ ใครมันเคาะอะไรวะ ลุงข้างบ้านอะซ่อมรถเหรอ เปล่าวะ ก็ไม่มีอะไรนะ ไปครับผมไปหาน้ำกินก่อนครับ อยู่บ้านคนเดียวนะครับ ช่างเปลี่ยวใจเหลือเกินใช่ไหมมืดจังวะ มันไม่มีไฟวะเฮีย ชิบหายเลยกูว่า ผมว่าไม่ค่อยดีนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะใครเพิ่งทุบอะไรวะน้ำอยู่ไหนวะตู้เย็นเหรอ จะเปิดม่านทำไมล่ะวะ ตู้เย็น น้ำครับ ดื่มน้ำซะหน่อย อึกอึกอักอักกินทีหมดขวด ไปไหนต่อวะ ใครมันทำอะไรวะเฮีย ใครทำอะไรครับข้างนอกบ้านผมไปแล้วครับผมกลัวขนลุกแล้วครับไปแล้วโว้ยวิ่งขึ้นมาได้ วิ่งไม่ได้ เดินก็ได้ครับวิ่งไม่ได้ก็เดินครับ ค่อยๆไปครับ ยังกินไม่หมดอีกวะ อึกอึกอักอักอึกอึกอักอัก เดี๋ยวก็ปวดฉี่อะปิดประตูก่อน เพื่อความปลอดภัย คุยอย่างขวดทิ้งแม่ง <laughs> นอนต่อนะครับเอ้าแม่แม่งยังส่งรูปอะไรมาตอนนี้วะตอนตีหนึ่งอะนะ อะไรวะ อยู่บ้านหรือเปล่าคืออะไรวะใครอยู่ที่ประตูเอาเฮียไมล์ ใครอยู่ที่ประตูนะครับ ลูกอยู่ที่นั่นหรือเปล่าอยู่ดิเฮียใครอยู่ที่ประตูวะ ไม่รู้อะ ชิบหายแล้วกู หายหายดิหายหายดิเว้ย ไปซ่อนใครมาที่ประตูวะโจรขึ้นบ้านเหรอวะ อยู่ไหนวะเนี่ยเฮียมืดจนมองไม่เห็นอยู่ใต้เตียง แล้วไงอะ ไอ้เฮียไม่ค่อยดีนะครับ ใครวะ กลัวแล้วนะครับชวนเพื่อนเพื่อนก็ไม่มาด้วยนะครับ อุตส่าห์เอามาริโอคาร์ดมาล่อนะครับ เออ เพื่อนไม่ยอมมาเล่นมาริโอด้วยนะครับเราต้องอยู่บ้านคนเดียว เอ้าซ่อนแล้วไงต่อวะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยโว้ย อะไรครับเนี่ย ให้ทำอะไรต่อวะ ออกไปดิอยู่ทำไมล่ะ แต่มันให้ซ่อนนะ ซ่อนอะไรวะ ซ่อนอะไรซ่อนจากอะไรวะใครมันอยู่หน้าบ้านโทรเรียกตำรวจไหมวะ ในวันๆนะครับ emergency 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 ไม่มีมือถือวะเฮ้ยแม่ไม่ใช้โทรศัพท์วะ เราควรออกไปดูวะเราควรจะซ่อนต่อไป ออกทางหน้าต่างได้ไหม <laughs> ไปเรียกป้าข้างบ้านได้ไหมเมื่อกี้ชื่ออะไรวะ พอลล่า ป้าพอลล่าน่าจะเป็นป้าข้างบ้านนะผมว่า ไอ้เชี่ยจะออกไปก็กลัว จะอยู่ก็ไม่รู้จะอยู่ทำไม จะอยู่ยิ่งหลอนกว่าเดิม เราแอบแง้มดูไหมวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเหี้ย ตรงนี้มันก็มองไม่เห็นข้างล่างด้วยไง เราต้องลงไปดูป่ะ ไหนแอบดูดิ มันบอกให้ทำอะไรวะเมื่อกี้ ไรคลิก คลิกขวาจะเกิดอะไรขึ้น เชี่ยบ้านมันมืดชิบหาย อ๋อแม่งเปิดบ้านอัตโนมัติวะ ไม่มีใครเลยโว้ย ผมกลัวนะครับ เราต้องลงไปดูวะ ใครอยู่หน้าบ้าน เอ้ยเฮียมัม มัมแม่งส่งมาทีสี่อัน พอลล่าส่งรูปมาให้ ใครก็ไม่รู้ครับ มันมาต้วมเตี้ยมอยู่หน้าวะ อยู่ตรงประตูนะครับ เดี๋ยวแม่จะโทรเรียกตำรวจนะครับ มันบอกให้ล็อกประตูนะครับ แล้วไปซ่อนในห้องตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าไปเปิดประตูนะครับ ไม่ว่าใครจะมาเรียกอะไร คือไปเว้ยกูไป ตามตามแม่ ตามตามแม่บอกขี้ขนลุก ไปโว้ย เร็วรีบไปรีบไป แม่โทรแจ้งตำรวจแล้ว มาไปประตูปิดประตู ขึ้นมาครับ คุณแม่ พอลล่าจะเป็นป้าข้างบ้านผมว่า ไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อน อยู่ไหนวะ หายหายหายบอกให้หาย ซ่อนแล้วไงต่อวะ ซ่อนอยู่เฉยๆวะ ใครมาอยู่หน้าประตูบ้านวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยกระจกแตก ชิบหายแล้วกูแม่ ตำรวจจะไม่มาแล้วแม่ แม่ครับ ผมกลัวนะครับ เฮ้ย กูล็อกประตูยังวะ อุ้ย มันกดกริ่งเรียกด้วยเฮีย ตูดิ้ง แล้วแม่พอลล่าแม่มาช่วยวะ ทำไงดีวะ แต่แม่บอกว่าให้หลบอยู่ใต้เตียงนะ มันบอกให้ล็อกประตูด้วย แต่มันไม่มีปุ่มให้ล็อกประตูนะ มันแค่มีแค่ปิดประตูกับเปิดประตู เราควรทำอะไรดีวะ อุ้ยแม่มาอีกแล้ว อ๋อ พอลล่าอยู่ที่ประตู ได้ยินหรือเปล่า ขอโทษด้วยลูก ทุกอย่างน่าจะโอเคนะครับ ไปครับ ผมไปเปิดประตูให้พอลล่าครับ น่าจะเป็นคุณป้า ตูดิ้ง ตูดิ้งนะครับ กดกริ่งอยู่หน้าประตู เฮ้ย ทำไมคุณป้าแม่งเสียงน่ากลัววะ เชี่ย กูว่าไม่ใช่พอลล่าละ เชี่ย พอลล่าหาเหวเลย ขนหัวตั้ง ขนลุกยังหัวถึงแขนเลยครับ โอ้ my gosh ผมว่าเราต้องซ่อน ทำตามที่แม่บอกนะครับ เราไม่ควรจะซ่านะครับ เนี่ย แม่บอกเนี่ย แม่โทรแจ้งตำรวจแล้วนะครับ อย่าไปเปิดประตูให้มันเข้ามา เฮ้ย มันหายได้หลายที่วะ ไหนวะ มันหายได้ที่เดียวนั่นแหละเชี่ยเสียงกระจกแตก ไปไปไปซ่อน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  มันทุบกระจกแล้วเว้ย แม่ตำรวจจะมาเมื่อไหร่ แม่ครับ ตำรวจมาช้า เฮียกดกิ่ง ดิ้งดอง ดิ้งดองอย่างแล้วครับ มันมีเสียงคนอยู่ในบ้านอะ เนี่ย พอลล่าอยู่ที่ประตู แม่บอกกันเนี่ย ป้าพอลล่ามันก็เข้ามาสิวะ จะกดกิ่งทำไมครับ รอไปเรื่อยๆป้ารัวยับไปตอนนี้ หรือเราต้องไปเปิดประตูให้ป้าพอลล่าวะ แต่แม่บอกให้ซ่อนนะ ต้องทำไงดีวะ กดยับ แต่มันต้องไปปะวะ ป้าพอลล่ามันอยู่ฝั่งตรงข้าม นำเปิดไฟแล้วนะ ออกนอกหน้าต่างไม่ได้แล้วนะ ทำไงดีวะ ไม่กล้าเปิดประตูไป <laughs> แม่เรียกตำรวจแล้วว่าผมว่าไปซ่อนเถอะ เออ เดี๋ยวตำรวจก็มาเองอะ ให้ตำรวจจัดการทุกอย่างนะครับ แต่ตำรวจจะมาเมื่อไหร่ ตำรวจมาตอนจบตลอดอะ มันดิ้งดองอยู่เลย ผมว่าเราต้องไปเปิดประตูเว้ย เออ เพราะมันไม่หยุดดิ้งดอง ถ้าตำรวจจะมามันคงมาแหละ แต่เราต้องออกจากห้องก่อนไงเรื่องของเรื่อง เปิดไปก่อนครับ พี่แก๊ก แต่แม่ก็บอกนะว่าห้ามเปิดประตู เราก็เปิดเลยครับ เชี่ยบรรยากาศ เสียงแม่งขนลุกมากอะ มันมีคนอยู่ในนั้นเว้ยเชี่ยเชี่ยไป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 มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมีคนอยู่ในห้องเชี่ยขนหัวลุก ขนาดเจอแล้วยังขนหัวลุกเลยครับ ทำไงดีวะ ผมควรทำยังไงครับ นั่นน่ะมันเปิดประตูอยู่เว้ย เราทำควรจะหลอกล่อมันยังไงดีวะ ทำไงดีวะ เปิดวิทยุล่อนมา เฮ้ย ตำรวจมาแล้ว รออยู่ในห้องเนี่ยแหละแม่บอก ตำรวจมา ตำรวจมา ไปซ่อน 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 ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน โอเค แม่งเอ๋ย <laughs> ก็คือโจรขึ้นบ้านนั่นแหละ ก็ต้องซ่อนอยู่ในใต้เตียงนะครับ จนกว่าตำรวจจะมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ออกมาได้แล้วโว้ย Oh my gosh ไหนไปดูป้าพอลล่าเด้ ป้าพอลล่าครับ ผมมาแล้วครับบ้าเฮียป้าพอลล่าแม่งหลอนชิบหาย ตกใจ เฮียขนหัวลุก โอเค ไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ของ Fears to Fathom นะครับ ประสบการณ์สุดหลอนที่จะทำให้เราไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวอีกต่อไป